รับการมาเยือนเจ้าของเจยา โลมาสายพันธุ์ใหม่สโมสรฟุตบอล พัทยาดอลฟินยูไนเต็ด ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักบอลทั้งสองทีมด้วยครับ
ผู้ตัดสินครับอาจารย์พิชิตทองจันมูลครับให้สัญญาณเล่นลูกครับพัทยาได้เคลียร์ก่อนครับในชุดสีส้มครับยังสวยอยู่มีสายหลุดขึ้นมาแทงมาทางซ้าย แล้วเติมขึ้นมายังทันอยู่ครับยังทันอยู่สุขสันต์มุนตากระชากเข้ามาในสุขสันต์แล้วผู้รักษาประตูไม่ตัดลูกนี้1-0เลยครับไม่ตัดลูกนี้ก็เสร็จเลยครับสุภเสกไก่แอลครับ1-0ครับ กระชากแล้วแทงต่อมาไม่ล้ำไม่ล้ำเงยหน้ามองเพื่อนขวามีไหมขวาแล้วปั่นแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งทำไม่ได้ซ้ายมาอีกทีนึงเฮ้ยเหลือเชื่อก็ตามตีเสมอสำเร็จก็สอรฟ2เซฟของผู้รักษาประตูไม่เป็นผล ซ้ายโค้งมาได้เคกแล้วหายไปเลยลูกนี้ โอ้โหเหลือเชื่อก็ซ้ายโค้งโค้งมาแล้วสอรฟกลับขึ้นมานำครับเดี๋ยวต้องดูว่าใครเป็นคนของเขาประตูครับ คณินออกมาซ้ายที่สุขสันต์มุนตาสุขสันต์จดจ้องขวาตัดเข้ามาสุขสันต์โค้งมาเลยตามซ้ำอีกทีเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละสุขสันต์มุนตาคล่องจริงๆครับสุขสันต์มุนตาแล้วตามตีเสมอพัทยาครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกสุภกิจเนียมคง2-2ครับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับ ด้านพัศกรไอ้ไม่ดีดูพัทยาขึ้นมาลูกนี้น่ากลัวครับให้มาปิยะทันไหม ปิยะแล้วเรียบร้อย10 คนพัทยาเหลือเชื่อครับลูกนี้ปิยะครับทำได้ดีลงใหม่แล้วควบแล้วเปิดไปนู่นเลยครับ จอดสนามจะโก้ให้มาซ้ายเอาหลุดมาสินชัยเกตจันบอลมันกลมหล่นมาสินป่าเจอแล้วมองลูกนี้สามอีกทีหนึ่ง3-3เฉยเลยครับสอรอฟอครับ มันต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อครับลูกนี้ครับ เกือบไปอีกแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินอาจารย์พิชิต
ขอเสียงปรบมือดังกับทั้งสองทีมเลยครับ
ทองจันมู เป่าจบครึ่งเวลาหลังครับ3-3ครับสักครู่หนึ่งครับขอบังได้พักนิดนึงครับโกเต็มถึงด้วยขวาให้มาตรงนี้หลังเข้ามาแล้วดูพัทยาดอนฟินมาบอลแย่งมาแล้วเจ้าแจ็คกิลิตยืนได้นิ่งอยู่อย่างนิ่งอยู่เจ้าก็ให้มาดูของสรพไล่ขึ้นมาตรงนี้เป็นเกียรติศักดิ์เครือเทียนเกียรติศักดิ์เครือเทียนจิ้มต่อออกมาไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำแล้วให้ซ้ายมา แล้วเจ้าแจ็คกิลิตตะบอลเป็นผู้ตัดสินครับ อาจารย์พิชิตถอนจันมูลครับ
เรือกล้าเข้ารอบต่อไป Football ลีกครับ
เป่านกหวีดจบเกมครับ
เข้าสู่ สอเอฟซี